สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ AIS Buddy สาขาโลตัสชุมแพครับ คลิปนี้เราจะมานำเสนอสมาร์ทโฟน 5G ตัวใหม่จากทางค่าย vivo นั่นก็คือ vivo Y36 5G นั่นเอง ตัวเครื่องรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม8 กิกความจำสูงถึง 256 กิกเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าใส่ข้อมูลได้เยอะมากๆเลย และตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับยังสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับผม เรียกได้ว่าเจ๋งสุดๆไปเลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ รุ่นนี้ยังสามารถเพิ่มแรมในตัวได้อีกนะครับผม ส่วนตัวกล้องรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ไม่ว่าจะถ่ายรูปหรือวิดีโอก็คมชัดสุดๆ และยังมีกันสั่นมาให้ด้วย ไม่ว่าจะเดินหรือวิ่งก็ถ่ายได้นิ่งสุดๆเลยครับ และหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมราคาและโปรโมชั่นได้ที่ AIS Buddy สาขาโลตัสชุมแพของเราได้เลย เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ 9 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ